สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยุคทองของทรัพย์สินตัวนี้ DrPrincess นะคะ ปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์จากคอเนลและประสบการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ ยู เอ็น จะเล่าให้ฟังว่าทรัพย์สินนึกสภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าเป็นทองหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเป็นทรัพย์สินได้เพราะมันได้รับการยอมรับแล้วคริปโตล่ะเริ่มจากการที่มันเป็นสิ่งที่มีคนกลุ่มหนึ่งสะสมมันคิดว่ามันมีค่าแล้วจากนั้นการยอมรับเนี่ยมันก็ขยายวงเรื่อยๆอย่างช่วงที่ผ่านมาก็มี Bitcoin อี ที เอฟ หรือว่ากองทุน Bitcoin นั่นก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญว่าสถาบันการเงินชั้นนำของโลกก็ยอมรับ Bitcoin ว่าเป็นทรัพย์สินตัวหนึ่งและคราวนี้ที่คุณทรัมป์เข้ามาก็เป็นก้าวสำคัญของทั้ง Bitcoin แล้วก็ทั้งคริปโตเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณทรัมป์ได้ออกคำสั่งใหม่แล้วนะคะว่าให้เรื่องคริปโตเป็นวาระแห่งชาติของอเมริกาแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการนะคะภายใต้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ของอเมริกาที่จะดูแลกฎของคริปโตกฎของเหรียญต่างๆให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เพื่อความมั่นคงเพื่อความสบายใจของนักลงทุนอย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุนคริปโตถ้าหากว่าไม่ได้ลงทุนระยะยาวเพื่อเกษียณก่อนนะคะซึ่งอันนี้เป็นของมันต้องมีเพื่ออย่างน้อยเราได้มีเงินใช้ตลอดชีวิตนะคะ DrPrincess รวบรวมวิธีการลงทุนระยะยาววางแผนเกษียณให้มีเงินใช้ตลอดชีวิตไว้ในคอร์สใหม่นะคะรวยยกกำลังด้วยพลังการลงทุนฉบับมือใหม่สมัครคลิปนี้มีราคาพิเศษค่ะ